จะบอกว่า ทางราชการเขาไม่รู้สึกรู้สากับปัญหา เตียงมันก็ไม่ใช่
อืม
เมื่อวาน เมื่อวานตอนบ่ายๆมีการประชุมร่วมกันระหว่าง
ค่ะ
กรุงเทพมหานคร
ค่ะ
กับโรงเรียนแพทย์ ประชุมกันที่กระทรวงสาธารณสุขมีคนของกระทรวงสาธารณสุขร่วมในการหารือด้วยปัญหาเตียงนั่นแหละ
คือท่าน ค่ะ
ประธานที่ประชุมน่าจะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ใช่รัฐมนตรีสาธิตปิตุเตชะค่ะ
หลังการประชุม หลังการประชุมคุณสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยได้ออกมาให้สัมภาษณ์ยาวเลย
ค่ะ
แต่ว่ามันมีอยู่สองท่อนที่มันเป็นไฮไลท์ของเรื่องทั้งหมดนะครับ ซึ่ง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 เป็นประเด็นที่สื่อทุกสำนักหยิบไปพาดหัว
ใช่ เป็นการบอก
หมอตี๋รับ
อืม
มีตายอีก ขยายเตียงไม่ทัน
เจ็ดถึงสิบสี่ วัน อืม
รับมีตายอีกขยายเตียงไม่ทัน
ใช่ค่ะ ยอมรับละความจริงละ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเตียงมันตึงจริงๆ มันไม่พอ
เราพาดหัวอย่างนี้ไม่ประสงค์ที่จะให้ทัวร์ไปลงที่หมอตี๋
ค่ะ
พูดอย่างนี้เล่าให้ฟังอย่างนี้เพียงเพื่อจะชมหมอตี๋ในการบริหารวิกฤต ต้องบริหารบนความจริงต้องบอกความจริงมีปัญหาเอาไม่อยู่บอกไปเลย
ใช่ค่ะ
ช่วยกันอย่างไร
ค่ะไปฟังไหม
นะครับ ไปฟังสิครับว่าหมอตี๋อัปเดตสถานการณ์เตียงอย่างไรครับ
เชิญค่ะ
คือสำหรับสถานการณ์เตียงกับผู้ป่วยที่รอเตียงอยู่ที่บ้านในวันนี้เนี่ย ต้องเรียนว่า คือทั้งในระบบ หนึ่งหกหกแปด เองทั้งนอกระบบนะครับ ก็มีตัวเลขที่เป็นแบ็คล็อกในจำนวนมาก ถ้าแยกเป็นสีนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นสีแดงเนี่ย ในระบบ สิบ รายเนี่ยก็หาเตียงให้ได้แค่สองนะครับหรือสีเหลืองเนี่ย ในระบบมีประมาณห้าร้อย ก็ ยังรอเกินสองวันในประมาณสองร้อยกว่า อันนี้คืออะไรก็คือว่าถ้าเราปล่อยให้รอเตียงเนี่ยสีเหลืองก็อาจจะแปลสภาพ step up ไปเป็นสีแดงมากขึ้นนะครับ สีแดงถ้าเราหา การดูแลรักษาของโรงพยาบาลจากคุณหมอไม่ได้ ก็จะทำให้สีแดงที่ยังไม่ได้เตียงอยู่เนี่ยอาจจะมีกรณีเสียชีวิตที่บ้านเกิดขึ้นอีก นี่ผมออกมาพูดสะท้อนนะครับเพื่อ ให้ประชาชนได้เห็นภาพซะก่อนว่า ในขณะที่รัฐบาลกำลังทำทุกวิถีทางนะครับทั้งมีมาตรการ และกำลังหาเตียง ในแต่ละส่วนเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองและสีแดงห้อง ไอ ซี ยู สนามต่างๆรัฐบาลกำลังทำ ไอ ซี ยู สนามจากมณฑลทหารบกที่สิบเอ็ดนะครับห้าสิบเตียง จาก เอส ซี จี ร่วมมือกับ ราชพิพัฒน์ กับกทมอีกประมาณสี่สิบเป็นสี่ ห่วงระยะเวลา เริ่มที่สิบเตียงวันที่สิบกรกฎาคม โรงพยาบาลเอกชนอีกจำนวนหนึ่ง นะครับ เพื่อที่จะรองรับสถานการณ์รวมทั้งที่ประชุมนี้ก็เตรียม Home Isolation ไว้แล้วสำหรับการดูแลผู้ป่วยที่บ้านนะครับ เพื่อที่จะเป็นเรียกเป็นความมั่นใจของสถานการณ์แล้วก็ผู้ป่วยด้วย แต่ อ่าแล้วก็เป็น Community Isolation ด้วย แต่อันนี้ผมเรียนว่าทั้งหมดเนี่ยนะครับ จะยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ในระยะเวลา เจ็ดถึงสิบสี่ วันนี้ ต้องประกอบกันกับมาตรการที่รัฐบาลเพิ่มประกาศไปนะครับ ว่าจะมีผลอย่างไร และ ผู้ป่วยที่เข้ามาในระบบมีทั้งตรวจเชิงรุก แล้วก็เข้ามาในสถานหน่วยบริการที่เราพบ เพราะฉะนั้นก็แสดงว่า ในส่วนของผู้ป่วยที่เข้ามาตรวจในโรงพยาบาลคือเขามีอาการเขาเดินเข้ามา ก็จะต้องมีผู้ป่วยที่ไม่มีอาการเนี่ยอยู่ที่บ้านอีกจำนวนหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นในสถานการณ์นี้เนี่ย วงประชุมนี้ก็มีความกังวลถึงสถานการณ์นะครับ ผมก็อยากจะให้ ข้อมูลนี้ไปยังประชาชนว่าอาจจะต้องเจอเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีก นั่นคืออาจจะมีผู้รอเตียงเสียชีวิตนะภายในระยะเวลาสั้นๆนี้ แต่ถ้าเกิด
พอแล้วนะฮะพอแล้วนะฮะประมาณนี้ก็แล้วกันนะฮะ
การ activate เตียง
อย่างแรกคุณสาธิตยอมรับว่ามีปัญหาจริง
ค่ะ
อย่างที่สองยอมรับว่า แก้ปัญหาให้ไม่ทัน อย่างที่สามยอมรับว่าระหว่าง เจ็ดถึงสิบสี่ วันนี้ พูดกันแบบจิกโกนะ พูดกันแบบไม่ต้องกักไม่ต้องบังนะ
เข้าใจง่ายๆว่า
ไม่ต้องประดิษฐ์วาทกรรมนะ
เอาเข้าใจง่ายๆค่ะว่า
ในช่วง เจ็ดถึงสิบ เจ็ดถึงสิบสี่ วันนี้ที่ยังขยายเตียงกันไม่ทันนะ ก็ต้องรับสภาพ อาจจะมีคนตายอีกนั่นแหละ
ว่า มีประชาชนรอเตียงตาย เอาพูดง่ายๆตายคาที่บ้านนั่นแหละ
พูดกันตรงๆ
อืม
อีก สิบสี่ วันข้างหน้าผมก็ยังไม่แน่ใจว่า ภาครัฐยังจะสามารถแก้ปัญหาโรงพยาบาลไม่รับตรวจโรงพยาบาลไม่รับรักษา ได้หรือไม่แก้ได้จริงหรือเปล่า
ค่ะ
ไม่ทราบสิครับ
แต่บางจังหวัดก็จะปลดล็อกให้มีการตรวจแล้ว แม้จะหาเตียงไม่ได้นะ หาโรงพยาบาลไม่ได้นะคะ
ครับ ไปกันอีกท่อนหนึ่งไหนๆก็ไหนๆฟังหมอตี๋ให้ทะลุไปเลยฟังอีกท่อนหนึ่งเชิญฮะ
อืม เชิญค่ะ
ทำให้สีแดงที่ยังไม่ได้เตียงอยู่เนี่ยอาจจะมีกรณีอะไรก็ตามในก็ตามในช่วง ระยะเวลา เจ็ดวันนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะมีสถานการณ์นี้เกิดขึ้นต้อง ขอโทษคนไข้ครอบครัวผู้ ต้องสูญเสีย นะครับพูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ทำนะครับนี่ทุกคนทำเต็มที่หมายความว่าเดินหน้าเต็มตัวหมดแล้วนะครับทุกอย่างนี่เดินหน้าทุกคนทำแบบ เขย่งทำนะครับแล้วก็ หมอที่อยู่หน้างานเนี่ยจากดูแลคนไข้เจ็ดเป็นสิบเป็นสิบห้าหรือว่าพยาบาลที่เป็นทีมเป็นชุดเนี่ยก็ก็ขยายตัวในสถานการณ์ฉุกเฉินหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นที่ออกมาพูดเนี่ยก็เพื่อที่จะให้
ชัดเจนนะฮะชัดเจนนะฮะเมื่อสักครู่ได้ยินตอนต้นคลิปใช่ไหมครับหมอตี๋คุณสาธิตรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขก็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 รับนะ
ใช่
ก็ต้องขอโทษคนไข้ขอโทษครอบครัวของคนไข้ในช่วง
เจ็ดวัน
เจ็ดถึงสิบสี่ วันนี้ที่ยังขยายอะไรกันไม่ทันมันก็คงจะเกิด สภาพอย่างที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ก็คือนอนรอเตียงและ ต้องมีคนตาย พูดกันอย่างนั้นเถอะพูดกันตรงๆไม่ต้องประดิษฐ์วาทกรรมถูกไหมฮะ
ค่ะ
เศร้าจังเลย
อืม
ที่จริงนะที่จริงนะเราอยากจะสนทนากับกับกับหมอบุญวนาสิน
ค่ะ
ประธานเครือโรงพยาบาลธนบุรี หมอบุญเนี่ยกำความลับของใครบางคนไว้เยอะมากเลย
อืม
เป็นความลับว่ากันด้วยเรื่องของวัคซีน
ทำไมวัคซีนไม่เข้าประเทศไทย
ทำไมวัคซีนดีๆอย่างเช่นไฟเซอร์มันไม่เข้าประเทศไทยสักที
อืม
หมอบุญเนี่ยกำความลับของใครบางคนเนี่ยไว้เยอะมากเลยเอาไว้โอกาสต่อไปก็แล้วกัน